สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะครับแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้ผมจะพามาดูนะฮะปัญหานะฮะชักโครกกดไม่ลงนะฮะน้ำรั่วซึมสะสมลงฝ้าชั้นล่าง ที่เกิดจากชักโครก เกิดจากสาเหตุอะไรนะและก็วิธีการแนวทางแก้ไข ทำยังไงเดี๋ยวผมจะพามาดูนะโอเคชักโครกรุ่นนี้เป็นของไซมัสนะเป็นชักโครกนำเข้าจากอิตาลีเป็นของเมืองนอกระยะท่อน้ำทิ้งของชักโครกรุ่นนี้จากที่เราวัดดูเนี่ยจากผนังถึงจุดศูนย์กลางของท่อน้ำทิ้งนะตัวผลิตภัณฑ์กำหนดไว้ที่ยี่สิบเซนนะโอเคพอยี่สิบเซนเสร็จเนี่ยบ้านเราขอเตรียมไว้ สามสิบจุดห้า พอ สามสิบจุดห้า นะ เวลาวางเดือยเซรามิกตรงท่อเนี่ยมันก็จะทำให้ชักโครกเนี่ยห่างผนังมาประมาณสิบเซนนะพอสิบเซนเสร็จเขาแก้ไขด้วยการสไลด์ชักโครกถอยหลังกลับเพื่อให้มันได้ระยะยี่สิบเซนเพื่อที่จะให้ชักโครกชิดผนังพอดีนะโอเคแต่มีการผ่าสกัดพื้นปุ๊บ หน้างานที่ทำไว้ลักษณะแบบนี้นะ เราก็จะเจอเนี่ยเห็นไหมรอยผ่ารอยสกัดตรงนี้เห็นไหมกว้างก็นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ชักโครกกดไม่ลงและน้ำรั่วซึมลงชั้นล่างคือจากรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะฮะก็คืออะไรคือน้ำนะมันจะกระแทกรอยผ่าตรงนี้นะแล้วก็ซึมสะสมลงไปที่ชั้นล่างแล้วก็เดือยเซรามิกมันก็จะขี่อยู่ตรงนี้กดมามันก็จะกระแทกตรงนี้ทำให้กดไม่ค่อยลงนะเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะด้วยการ ผ่าสกัดพื้นเพิ่มนะแล้วเราจะใส่ตัวท่อเยื้องขนาดห้าเซนนะเราจะใส่ท่อเยื้องขนาดห้าเซนเพื่อ บังคับนะให้น้ำจากชักโครกเนี่ยทุกหยดที่มาจากชักโครกนะถูกบังคับด้วยท่อเยื้องให้มันไหลลงไปที่ท่อสี่นิ้วนะฮะแล้วก็จะจบปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมสะสมลงชั้นล่าง จากรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะแล้วก็ชักโครกกดไม่ลงที่เกิดจากปฏิกูลมันคาอยู่ตรงบ่าพวกนี้นะก็จะจบปัญหานั้นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า หลังจากที่เราผ่าแล้วใส่ตัวท่อเยื้องแล้วหน้างานเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ หรือชักโครกออกมาตรวจเช็คติดตั้งกับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมประเคนกันกินนะครับแต่ถ้าเราเลือกมาแล้วเราเจอหน้างานลักษณะแบบนี้คืออะไรคือระยะท่อน้ำทิ้ง มันไม่ได้ จากผนังถึงจุดศูนย์กลางของท่อเนี่ยมันไม่ได้ สามสิบจุดห้า เซนใช่ไหมเราจะต้องทำการผ่าพื้นสกัดพื้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะฝังท่อตัวนี้ลงไป ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเพื่อให้มันได้ระยะ สามสิบจุดห้า แล้วก็ ฝังไปเสร็จเราก็จะต้องทำกันซึมแล้วก็ติดตั้งตัวนี้ลงไปแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจุดเนี้ย หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้าไม่มีการแก้ไขหน้างานก็แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ข้อดีของท่อตัวนี้คืออะไรกรณีที่ระยะท่อน้ำทิ้งไม่ได้ สามสิบจุดห้า จะเป็นตัวช่วยให้ท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันได้มาตรฐาน สามสิบจุดห้า นะครับแล้วก็ป้องกัน น้ำรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดเดิมกรณีที่เขาผ่าสกัดไว้ลักษณะแบบนี้นะ ถ้าแก้ไขลักษณะแบบนี้จะตอบโจทย์เรื่องน้ำรั่วซึมลงฝ้าเรื่องกลิ่นแมลงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ครับหลังจากที่เรารู้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะทำการแก้ไขปัญหาหน้างานแก้ไขปัญหาให้ลูกค้านะฮะเราจะแก้ไขด้วยการผ่าสกัดพื้นเพิ่มจาก หน้างานเดิมนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะฝังตัวท่อตัวนี้ลงไปที่พื้นนะฮะโอเคเคสนี้นะอย่างที่บอกคือชักโครกรุ่นเนี้ย มันเป็นของอิตาลีชักโครกจากยุโรปเมืองนอก ไซมัสนะฮะก็คือของอิตาลีเนี่ยเราตรวจเช็คระยะท่อน้ำทิ้งแล้วนะฮะจากผนังถึงจุดศูนย์กลางของท่อตัวนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เซนนะฮะมันก็จะไม่เหมือนกับบ้านเราที่ต้องการที่ สามสิบจุดห้า พอ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เขาสไลด์ถอยหลังมันจึงทำให้มีช่องว่างซึ่งมันมีความ เป็นไปได้สูงมากที่จะทำให้ น้ำรั่วซึมลงชั้นล่างจากรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้และก็ชักโครกอุดตันที่เกิดจากสิ่งปฏิกูลหรือกระดาษทิชชู่ที่เป็นก้อนแข็งเนี่ยไปคาอยู่ตรงเดือยเซรามิกของของตัวโถแล้วก็ติดอยู่กับตัวขอบปูนรอยผ่ารอยสกัดคราวนี้เราแก้ไขด้วยวิธีนี้อย่างที่เลยเราเคยทำมาหลายๆเคสนะก็คือผ่าสกัดพื้นเพิ่มใส่ท่อเยื้องตัวนี้นะฮะเราใช้ท่อเยื้องขนาด สามถึงห้า เซนนะฮะตัวนี้ลงไปลักษณะแบบนี้นะเนี่ยเราก็จะได้หน้างานเป็นแบบนี้แต่สิ่งสำคัญเราจะผ่าสกัดฝังมันลงไปให้มันโผล่ขึ้นมาสัก ประมาณขอบนี้นะฮะเพื่ออะไรเพื่อที่จะรับเดือยเซรามิกเพราะว่าเดือยเซรามิกของชักโครกตัวตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นเดือยแนบกับพื้นนะมันเป็นเดือยประมาณ สาม นิ้วนะฮะแล้วก็จะอยู่สูงเราก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวรับผ่าลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำ water plug face shield กันซึมปิดช่องให้มิดนะฮะ แล้วก็วางเดือยเซรามิกให้ตรงนะน้ำทุกหยดนะฮะที่มาจากชักโครกจะถูกไหลบังคับไหลผ่านลงไปในท่อสี่นิ้วด้วยตัวเยื้องของพลาสติกสีขาวตัวนี้นะฮะป้องกันน้ำรั่วซึมสะสมผ่านรอยผ่ารอยสกัดได้และ ป้องกันการอุดตันชักโครกที่ขี่บนบ่าปูนพวกนี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะก็ ใครเจอปัญหานะฮะหน้างาน มีการผ่าสกัดลักษณะแบบนี้นะฮะแนะนำให้แก้ไขด้วยวิธีนี้นะฮะผมเชื่อว่าเป็นวิธีที่สำหรับผมนะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดี ผมขอพูดว่าดีที่สุดแล้วกันกรณีที่มีการผ่าสกัดพื้นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ช่างที่ทำจะต้องมีความเข้าใจในหลักและวิธีการทำนะทำแบบไหนทำยังไงให้จบงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีปัญหาตามภายหลังนะครับเคสนี้ก็น่าจะจบแบบสวยงาม ทั้งหมด สาม ห้า ประมาณเก้าห้องนะ หน้างานอยู่แถว เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะก็เป็นบ้านอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำหน้าจำรูปเขาได้นะก็จบครับเคสนี้ขอบคุณครับ ครับหลังจากที่เราผ่าฝังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะชักโครกรุ่นนี้นะฮะเดือยเซรามิกมันก็จะไม่เหมือนกับเดือยเซรามิกที่เป็นแบบเสียบลงพื้นบ้านเราทั่วๆไปนะฮะมันจะ ยกลอยสูงจากพื้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเตรียมตัวท่อเยื้องตัวนี้นะฮะเราจะต้องนะยกความสูงของตัวท่อเยื้องเนี่ยให้มันสัมพันธ์กับความสูงของเดือยเซรามิกตัวนี้นะฮะและก็ข้อดีของท่อเยื้องตัวนี้นะฮะเหมือนเขาออกแบบมานะฮะให้มันใส่ได้พอดีกับเดือยเซรามิกของชักโครกรุ่นนี้นะฮะก็คือมันคล้ายๆเดือยของ American Standard ที่ใช้ท่ององอเก้าสิบตัวนั้นนะฮะก็คือมันจะ fix กับไอ้ยางตัวนี้พอดีนะเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูว่ามัน ใส่กันพอดีแบบไหนพอดียังไงนะเดี๋ยวผมจะพลิกแล้วลองเสียบให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เดือยเซรามิกมันจะเป็นแบบนี้เห็นนะฮะอย่างที่บอกคือมันจะไม่เหมือนเดือยเซรามิกบ้านเราทั่วๆไปที่เป็นกลมๆเป็นแป้นแล้วเสียบลงกับตัวประเกนฮะมันจะเป็นเบ้าเดือยเซรามิกประมาณสามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วนะฮะแล้วที่บอกว่ามันพอดีกับไอ้ตัวยางตัวนี้คืออะไรนี่เวลายกสูงเราจะให้มันโผล่ขึ้นมาเท่ากับขอบนี้นะฮะแล้วมันก็จะเสียบพอดีกับไอ้ตัวเบ้าตัวนี้แล้วก็ไอ้ซีลยางตัวเนี้ยมันจะมารับกับไอ้ตัวขนาดของตัวเดือยนี้พอดีนะวิธีการก็คืออย่างนี้เวลาเราวางลงไปแล้วนะฮะเดือยมันจะถูกเสียบเข้าไปลักษณะแบบนี้นะแต่ว่าเราต้องใช้น้ำหนักเนี่ยในการกดให้เดือยตัวนี้นะมันเสียบลงไปที่ ท่อเยื้องตัวนี้นะก็จะจบปัญหาเรื่องน้ำรั่วขอบโถปัญหาเรื่องกลิ่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะเพราะว่า มันถูก fix ด้วยยางดำตัวนี้นะครับสวยงามครับ ครับหลังจากที่เราผ่าพื้นฝังพื้นเรียบร้อยแล้วนะอ่าแล้วก็รอยผ่ารอยสกัดพวกนี้เราทำ Flex Shield ทำ water plug กันซึมเรียบร้อยนะแล้วก็เอาแชมพูมาทาตรงยางให้มันลื่นๆเพื่อที่จะเสียบเดือยเซรามิกลงไปเรียบร้อยนะก็จะได้หน้างานแบบนี้นะก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการยกชักโครกเนี่ยไปวางนะก็คืออย่าง ที่เราบอกเดือยเซรามิกตัวเนี้ยมันเป็นแบบเสียบเข้าไปในยางดำๆตัวนี้เลยโดยไม่มีตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมนะจะอาศัยยางตัวนี้เป็นตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมแทนก็ใช้น้ำยาแชมพูเนี่ยทาเพื่อให้เดือยเนี่ยเสียบลงไปง่ายๆขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการยกชักโครกตัวนี้ไปเสียบเข้ากับเดือยแล้วก็เป็นการเก็บขอบก็เป็นงานเสร็จนะฮะก็อย่างที่บอกคือวิธีการเนี้ยจะช่วยป้องกันในเรื่องของ น้ำรั่วซึมขอบโถป้องกันน้ำรั่วซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดลงไปที่ฝ้าชั้นล่างได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับก็เสร็จเรียบร้อยตัวนี้เดี๋ยวยกชักโครกวางแล้วก็เก็บขอบอย่างเนี้ยก็เป็นอันเสร็จนะฮะก็อย่างที่บอกคือทั้งหมดข้างบนเนี่ยสามห้องข้างล่างอีกนะทั้งหมด ประมาณสิบ สิบสองห้องนะห้องน้ำก็จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าแก้ไขลักษณะแบบนี้นะครับจบปัญหารั่วซึมลงชั้นล่างได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตในระยะยาวได้แน่นอนนะครับ นี่ไซมัส made in Italy นะฮะ ของนอกครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อถอนตรวจเช็คและแก้ไขเรียบร้อยแล้วตามวิธีการและขั้นตอนตามที่เราพูดมาในคลิปวิดีโอนะฮะก็ เสร็จแล้วหน้างานก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะก็จะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะซึ่งเป็น สิ่งที่เราให้ความสำคัญอีกหนึ่งอย่างสำหรับการเข้าดำเนินงานบ้านลูกค้าคือความสะอาดนะเราค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากนะก็เดี๋ยวจะพามาดูระบบ flush ระบบ flush ชำระล้างของชักโครกรุ่นนี้นะของไซมัสนะฮะยี่ห้อไซมัสของอิตาลีนะเป็น made in Italy เป็นระบบกึ่งกึ่ง wash down นะซึ่งผมชอบระบบ flush นี้มาก หลักการมันจะไม่เหมือน wash down บ้านเราทั่วๆไปที่น้ำออกจากด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าและอีกหน่อยหนึ่งก็มาล้างที่ขอบโถนะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ยมันออกมา ขอบโถเนี่ยน้ำจะออกมาปริมาณที่เยอะกว่าระบบ wash down ในบ้านเรา แล้วก็ทำให้น้ำ flush แรงขึ้น เดี๋ยวมาดูนะฮะกดแล้วปล่อย เห็นไหมฮะเห็นเส้นน้ำไหมฮะ โครกนี่เห็นไหม น้ำมันจะออกมาเยอะกว่า wash down บ้านเรามันทำให้ flush เกลี้ยงขึ้นน้ำแรงขึ้นนะก็เรียบร้อยนะ flush ลงปกติทดสอบและเช็คแล้วไม่มีรั่วไม่มีซึมก็เรียบร้อยนะครับ